กรณีไม่ปกติที่คุณพยายามวางลูกบนจุด แต่ลูกไม่หยุดนิ่งบนจุดนั้น คุณต้องพยายามวางลูกบนจุดเดิมครั้งที่สอง ถ้าลูกยังคงไม่หยุดนิ่ง ต้องพยายามวางลูกนั้นบนจุดที่ใกล้ที่สุดที่จะหยุดนิ่ง ไม่ไกลหลุมเข้าไปกว่าจุดเดิม ตัวอย่างในการใช้กฎข้อนี้ ถ้าคุณดรอปลูกสองครั้งในการผ่อนปรน และลูกกลิ้งออกนอกพื้นที่ผ่อนปรนนั้นทั้งสองครั้ง แล้วพยายามวางลูกบนจุดที่กระทบพื้นครั้งแรกในการดรอปครั้งที่สอง ถ้าลูกไม่หยุดนิ่งบนจุดนั้น คุณต้องพยายามวางบนจุดนั้นครั้งที่สอง ถ้าลูกยังไม่หยุดนิ่งกับที่วาง คุณต้องวางลูกบนจุดใกล้ที่สุด ที่ลูกจะหยุดนิ่งได้โดยไม่ใกล้หลุมเข้าไปกว่าจุดเดิม คุณอาจจะพยายามอยู่หลายครั้งเพื่อหาจุดวางให้ลูกหยุดนิ่ง น้อยครั้งที่คุณอาจจะไปจบลงด้วยการวางลูกนอกพื้นที่ผ่อนปรน